สวัสดีครับ ผมนายชัยพรเชลกหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองยะปล้องอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ครับในวันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลหนองยะปล้อง เราได้จัดทำโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัย ตามปณิธาน ศาสตราจารย์ดรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตราชธานีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับวันนี้เรามาพบกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองยะปล้อง นายจิรพงษ์ทันวงศาครับ
ครับกราบสวัสดีครับกับผมนายธีรพงษ์ทันวงศานะครับ ขอเชิญชวนพี่น้องชาวตำบลหนองยะปล้องนะครับ ร่วมโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยห่างไกลพิษสุนัขบ้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ถึงวันที่ สาม พฤษภาคม ได้ดำเนินการฉีดวัคซีนไปแล้วไม่น้อยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งวันนี้ได้ลงพื้นที่ในหมู่ที่ สิบสอง บ้านหัวแตะนะครับ ซึ่งมีพี่น้องประชาชนนะครับ ให้ความร่วมมือในการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคตามโครงการดังกล่าวนะครับ จนใกล้นะครับจะสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับในเรื่องของโครงการนะครับ
สำหรับโครงการในวันนี้นะครับจะขาดบุคคลพันอีกคนหนึ่งไปไม่ได้ครับ คือท่านว่าที่ร้อยตรีนิรุตอยู่มลิปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองยะปล้องครับ
ครับสวัสดีครับ สำหรับการบริการนอกพื้นที่นะครับในการฉีดวัคซีนของ พิษสุนัขบ้านะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองยาป้องนะครับในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจากการสำรวจนะครับมียอดสุนัขและแมวนะครับจำนวนทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ตัวนะครับซึ่งในจำนวนนี้นะครับเป็นสุนัขและแมวที่ มีเจ้าของนะครับทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ตัวนะครับแล้วก็ไม่มีเจ้าของนะครับทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบแปด ตัวนะครับซึ่งในห่วงนี้นะครับที่มีการฉีดวัคซีนนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมานะครับ ได้มีประชาชนนะครับที่ได้นำสุนัขและแมวนะครับเข้ามารับบริการนะครับการบริการนอกพื้นที่นะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองยาป้องนะครับเป็นจำนวนทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ตัวหากประชาชนนะครับหลังจากในห่วงนี้นะครับที่ต้องการรับบริการนะครับ ฉีดวัคซีนนะครับก็ให้มารับวัคซีนนะครับกับทางอาสาปศุสัตว์นะครับในหมู่บ้านของท่านได้นะครับจนถึงเดือนกันยายนนะครับ
ซึ่งหมู่สิบสองบ้านกัวแตะนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับที่มีคนเอามาทิ้งไว้นะครับไม่มีเจ้าของโดยมีเอกชนนะครับรับอุปการะเลี้ยงดูครับวันนี้เราจะมาพบกับท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองยะปล้องหมู่สิบสองบ้านกัวแตะครับท่านพงษ์นรินทร์ชาดามิกครับ
ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับกับผมนะครับนายพงษ์นรินทร์ชาดามิกนะครับสอบตหมู่สิบสองนะครับ บ้านขะแตะนะครับ
ครับวันนี้ท่านมีความรู้สึกยังไงครับในการเรื่องของการลงพื้นที่ให้บริการ
ผมนะครับก็รู้สึกขอบคุณนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าปล้องนะครับ ท่านนายกได้เล็งเห็นนะครับสุนัขนะครับที่อยู่ในชุมชนนะครับ ก็ผมนะครับในนามตัวแทนนะครับของหมู่สิบสองนะครับก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณอย่างสูงนะครับ
วันนี้ครับเรามาลงพื้นที่บ้านเขาแต่หมู่สิบสองครับ มาอยู่ที่บ้านแสงเทียนครับซึ่งมีพี่กุหลาบนะครับเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
ค่ะชื่อกุหลาบค่ะ
ตอนนี้รับอุปการะทั้งหมดกี่ตัวครับ
ตอนนี้มีอยู่ยี่สิบสามค่ะ มีสุนัขส่วนมากเป็นสุนัข
ครับในการดูแล สุนัขและแมวเนี่ยไม่ทราบว่าทางพี่กุหลาบมีปัญหาในเรื่องใดบ้างครับ
วัคซีน ยารักษาโรคตอนเจ็บป่วย แล้วก็อาหารเม็ด
สำหรับท่านใดนะครับ ที่ มีจิตเป็นกุศลนะครับที่จะ ให้บริจาคนะครับอาหารเม็ดสามารถติดต่อได้นะครับที่พี่กุหลาบโดยตรงนะครับเดี๋ยวเราจะ มีบัญชีขึ้นให้นะครับ
ซึ่งวันนี้นะครับทาง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าปล้องนะครับได้ลงพื้นที่ในการฉีดวัคซีนแล้วนะครับก็จะได้มาดูแลนะครับทั้งเรื่องอาหารนะครับแล้วก็เรื่องของยารักษาโรคให้กับ คุณพี่กุหลาบนะครับนะครับซึ่งเป็นสถานที่รับเลี้ยง นะครับสุนัขและแมวจรจัดนะครับที่นี่ที่บ้านหัวแตะบ้านแสงเทียนนะครับก็ขอเชิญพี่น้องนะครับร่วมกันบริจาคไม่ว่าจะเป็นเงินหรืออาหารหรือยารักษาโรคนะครับให้กับพี่กุหลาบซึ่งทำหน้าที่นะครับ สู้มาเจ็ดปีนะครับในการ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการดูแลสุนัขและแมวนะครับก็เป็นที่น่าเห็นใจนะครับคุณพี่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าปล้องนะครับได้รับเรื่องนะครับจากคุณพี่เราก็ได้ลงมาดำเนินการฉีดวัคซีนในวันนี้นะครับและมีการช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับก็ต้องเป็นที่น่าชมเชยนะครับสำหรับกุหลาบในวันนี้ครับครับ จากการลงพื้นที่นะครับของโครงการซึ่งเราก็ได้ลงพื้นที่ไปดูเรื่องสุนัขและแมวจรจัดนะครับ และในโครงการต่อไป หลังจากที่เราฉีดวัคซีนนะครับสุนัขและแมว แล้วนะครับเราก็จะได้มีโครงการนะครับในการทำหมันสุนัขหมาแมว
สวยสวยสวยมากเลย เห็นเห็นหมดเลยโอเค
ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้นะครับซึ่งได้รับความร่วมมือจาก ปศุสัตว์อำเภอวังสะพุงและปศุสัตว์จังหวัดเลยนะครับในการลดนะครับอัตราการเกิดของสุนัขและแมว เพื่อไม่ให้เป็นปัญหาสังคม และไม่ให้เป็นปัญหาสุนัขและแมวจรจัด ในพื้นที่ของตำบลหนองหญ้าปล้องนะครับ ดังนั้นนะครับโครงการนี้ก็จะเป็นโครงการดีๆนะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหญ้าปล้องนะครับจะได้ดำเนินการนะครับในห้วงที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งการบริการนั้นจะเป็นการบริการฟรีนะครับ ขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนชาวตำบลหนองหญ้าปล้องร่วมโครงการขอบคุณครับ สัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า เย้